ปันผลยังมาช่วยดักได้อ่าครับเมย่าไหลต่อมาตวัดยิงยังติดอยู่ลุยต่อสไตรเกอร์เนี่ยสุภาพสตรีหนึ่งท่านนะน้องพรณภานะเออ เมย่าคนละทีมแล้ว มาช่องนี้เอาครับพลิกมาได้แล้วจะแต่ต่ออย่างไม่ถนัดแล้วหลุดมาตรงนี้มาครับพรณภาไม่ให้ไปตังเมไม่ให้ไปตังเมไม่ให้ไป ตรงนี้โอ้ดุดันจริงๆฮะเจ้าปันผลนี่ดุดันใส่แม้กระทั่งน้องตังเมฮะ โอ้ยังผ่านแต่แต่ไม่ได้แต่แต่ตัดเอาไว้แล้วหนีตั้งแต่มาแต่แต่จะบิดจะบิดจะเปิดแต่ข้างในยังติดแต่แต่ดักมาเปิดไปติดตังเมตังเมให้มาออนิวออนิวตังเมมาช่วยตังเมมาช่วยแล้วไปแล้วครับปันผลปันผลเจอกับตังเมปันผลเจอกับตังเมตังเมไม่ยอมให้ไปครับแต่ปันผลบอกจะไปจะไปเราจะไปเราจะไปชายแดน ลุยต่อ อ่าครับตังเมไหลเข้ามาที่ออนิวออนิวยังพิ้วได้ออนิวออนิวคืนย้อนมาแล้วก็วีดบึ้มจุดพูดโด่งๆมาลูกนี้อ่าเขาเกี่ยวมาได้เกี่ยวมาได้โอ้โหแล้วคืนมาเข้าขวาแล้วก็ไปกันต่อแล้วก็บิดต่อบิดต่ออีกทีหนึ่งเจ้าบันไม่ได้ครับเสียบอลไปแล้วแล้วลุยต่อแทงมาตรงนี้ยังดักกันไม่ได้ครับแนวรับของทางสไลเกอร์แต่ต่อขึ้นมายังติดป๊อกกี้ป๊อกกี้โต้แล้วยังติดออนิวแล้วจัดลุยป๊อกกี้มาบังไว้ระวังกันด้วยแล้วเปิดต่อมาที่ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์หักมาลูกนี้ยังไม่ผ่านครับโดนดักเอาไว้ลุยต่อเปิดติดบล็อกแล้วออนิวดักมาออนิวโดนจี้มาแถวสองเก็บมาได้หนุนกลับมาใหม่ครับตัวกลางเอาโต้มาแล้วใส่ขวาไปติดกับไปตามตามแล้วมานัวเนี่ยนัวนัวเนี่ยนัวเนี่ยตามตามสกัดทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โห